เลิกงามยามดีแล้วใช่ไหม
เรื่องงานยามดีแล้ว
จะทำการ ถอดกระบะ
ทำการ รถกระบะ คนเยอะแยะ
พ่อพ่อพ่อ
ทำการถอด
ลองยังนี่ลอง sample ดูสายฟงสายไฟหมดยัง ข้างล่าง
<coughs> ถอดกระบะออกเลยครับ
ถังน้ำมัน
อู้
ฝาครอบน้ำมัน
อุ่นไม่หนักเลยนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ
หวา น่าเบื่อเลยอยู่มุมนี้เสียเปรียบ
นี่นี่
เฮ้อทำไมอ่ะ
อยู่มุมฝาน้ำมันเนี่ย
<laughs> เรื่องมุมผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ไหม นี่ครับต้องถอดกระบะออกครับ
เด้อหาเด้อ นี่นี่ประวัติเสือมาแล้วเด้อ
ทำไมอ่ะ
เก็บแล้วเด้อ
ทำไมอ่ะ
กระบะกัดมือ
อ๋อกระบะกัดมือ
รู้น่ะกัด
คว่ำเลยกระบะนั่นลงมา
อ่ะ
บอลบอลมาฝั่งนี้บอล
ทำการยกออกครับ
บอลดูดูสายน้ำมันบอล ไปเลยไปเลย
โอ้ช่วงล่าง
พ่อพ่อ เลิศเลิศเอากลับขึ้นหน่อย อ้าววางเลย
ถอดเช็คช่วงล่างครับต้องถอดกระบะ
ช่วงล่างก็ถอดกระบะครับ
อืมเช็คช่วงล่างต้องถอดกระบะครับสงสัยสายนี้ผมต้องได้เปลี่ยนใหม่ละ
ทำไม
มันน่าจะขาดในอ่ะ ตอนเวลาดึงฝาน้ำมันมันไม่เด้งออก
ใช่ไหม
ปั๊มน้ำมันทำไมมันเปียกๆมัน
เดี๋ยวทำใจ
โอ้ยสงสัย โอเค
ถอดแล้วครับ
ลองไม่ได้ไม่ได้ลองตรงนี้ ลองตรงนี้ตรงนี้ยกมา
คือขี้ดินเพียบ เกาะเป็นตันนะ โอ้โห
โดนตรงนี้มา
นี่ครับทั้งคันครับ ได้ทำการถอดออกแล้ว อาการหนักอาการหนักเขาว่า <laughs> ข้างประตูนะที่เขาเอาอันนั้นเผาออกอ่ะโอ้โหมีแต่โปเหลืองเต็มเลยรับไม่ได้อ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้โทษอู่ไหนนะครับเราก็ถ่ายให้ดูนะครับผมอย่ามาดราม่าผมนะ
ไม่รวมเลย
เขาทำก็เขาก็อยากได้ดีๆนะครับ ทนทน นี่เริ่มขัดแล้วครับ เงาวับ
แก๊สนี่เลย
ถึงกับต้องใช้แก๊สอะ
ถ้าช้ากว่านี้
เรียบร้อยใช่ไหม
ถ้ามันได้กินลึกกว่านี้มันขาดแล้วนะเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ปะได้ก็ไม่ทนหรอก
ต้องซื้อประตูใหม่อย่างเดียว ไม่ถ้าถ้าตรงนี้ขาดอ่ะ
ก็ตัดโตมาดินี่
เออเขาตัดต่อมาว่ะ
นี่ นี่ไง
อืม
ตัดโต
เออ ตัดนี่
ประตูตอนตัดต่อมา เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะ
ตัดต่อจริงด้วย นี่นี่รอยตัด
มันชนมอไซค์มอไซค์มันชนมันข้างบ่ มันโกน
<coughs> ก็เหมือนว่า เขาไปให้อู่ไหนเข้ามารู้ครับเจ้าของเก่านะก็ เหมือนทำไม่ดีอ่ะ แล้วตอนนี้อายุการใช้งานก็ นิดเดียวครับตอนนี้ทำมาปุ๊บก็เป็นอีก สีมันไม่ทนนะครับ ต้องขัดสีออกให้หมดแล้วนะครับผมเนื่องจากว่ามีแต่โป๊เหลืองทั้งนั้นเลยครับ ต้องขัดออกแล้วก็ใช้โป๊แดงโป๊โป๊ใหม่เลยอะ ใช้โป๊แดงเลยครับ จะได้อยู่ทนนานเห็นช่างเขาว่านะครับผมดีกว่าโป๊เหลือง โป๊เหลืองนี่อ่าของเขานี่ก็จะใช้เป็นแบบเก็บรายละเอียด อีกรอบนึงแต่โป๊หลักๆเลยเขาใช้โป๊แดงก่อนนะครับ อายุการใช้งานจะนาน ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกช่างเขาบอกนะครับผม ครับต่อไปแต่กระบะถ้าถอดออกแล้ว โอ้ดูดิ ขี้ดินเต็มเลยครับ เคอะเลยอะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ยเราล้างไม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าเราจะถอดกระบะออกนะครับ แหม สุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวพาติดตามอยู่เรื่อยๆครับการทำสีรถนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ